ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะครับ ถึงจะขึ้นได้ อย่างผมนี่ก็ขึ้นสักสามสี่ขั้นก็ขาสั่นแล้วนะครับ นี่นะครับทุกคน สีสวยมากนะครับนี่ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมพนมกรนะครับ และในวันนี้ไม่ใช่ในวันนี้นะครับ ในคืนนี้ ผมเนี่ยจะ เอ่อ มาตีผึ้งหลวงนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็พรานหลวงก็ขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนะครับ นี่ครับ การขึ้นก็ตอก ไม้เข้าไปนะครับ แล้วก็ทำเป็นขั้นบันไดขึ้นนะครับ นี่ นี่นะครับ พรานก็อยู่ข้างบนนู่นละ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะถอยห่างๆหน่อยนะครับ เดี๋ยว พรานเขาทำ ขั้นบันไดเนี่ยร่วงลงมานะครับโดนหัวนี่น็อกเลยนะครับ
球有路比较棒，
นี่นะครับ
不来。
โอ้สูงมากนะครับ ต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะครับ ถึงจะขึ้นได้ อย่างผมนี่ก็ขึ้นสักสามสี่ขั้นก็ขาสั่นแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเป็นยังไงค่อยมาดูกันอีกทีดีกว่านะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นการรบกวนพรานเขาเกินไปนะครับ นี่ครับ เมื่อกี้ก็ไปถึงข้างบนโน้นแล้วนะครับ
ดันเดา
นี่นะครับ เมื่อกี้ถึงข้างบนโน้นแล้วนะครับ ทางอย่างนี้ก็ตกไปข้างล่างแล้ว แต่ว่า ผิดนะครับ เป็น ตัวข้างบนนี้นะครับ ตัวข้างข้างซ้ายนะครับ ไม่ใช่ข้างขวา ก็ พรานตีผึ้งก็ลงมาแล้วนี่นะครับ แล้วก็ มาเตรียมตัวอะไร ต่างๆก็ค่อยขึ้นไปใหม่อีกรอบนึงนะครับ ขึ้นไปข้างบนแล้วก็ตีใหม่นะครับ
เข้าแล้ว
โอเคอะ ตัวเต็มตา
นี่ ต่อก็ต่อเข้าไปลึกๆอย่างนี้นะครับ สูงมากนะครับนี่
เขาตกโลกอ่ะ
เจ็ดฟ้านุ่นเลยนะครับ
เขาเขาตกโลกเหรอพี่เนาะ
โอ้
有
หรอเลยหนูกัน
你做过了嘛？
เขาตกอ่างอ่ะ
把听个有做的。
โอเค ก็เป็นยังไงก็ค่อยมาดูกันอีกทีนะครับ แบกไอ้ ควันนะครับ นี่ก็เป็น แทนกาบมะพร้าวนะครับ
โอ้เพลิงควันนะ
<laughs>
เพลิงควัน
เพลิงควันนะครับ
คก <laughs> 哎呀，也
ก็พลันก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับนี่
啊，我们当只讲这来。
ขึ้นข้างบนแล้ว
นั่นแหละ
นี่ คบคบเพลิงก็ขึ้นไปแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ ค่อยมาเอาไอ้ถังนะครับ นี่ถังที่ใส่ น้ำผึ้งนะ ทุกคน ขึ้นไวมากนะครับนุ่น ถึงข้างบนแล้วนะครับนี่ ผมจะปิดไฟแล้วก็ให้ทุกคนดู ลำแสงนะครับ นี่อยู่ข้างบนนุ่นสูงมากนะครับ ถ้าเป็นผมก็คงร่วงแล้วนะครับ สูงจัดนะครับ จะเอาถังขึ้นแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวขึ้นไปถึงข้างบนเนี่ยผึ้งหลวงมันจะเยอะนะครับ ไม่สะดวกกับการทำงานนะครับ ขึ้นแล้วไม่เห็นนะครับ หนึ่งสองสามเริ่มอ๋อ
một cái giờ của sáng ra một lúc lỡ ai cái làng gan cái tao lỡ
ตอนนี้ก็เป็นเวลา ประมาณสี่ทุ่มสี่สิบแล้วนะครับแล้วว่า
ra một chân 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 chân
เราลงมาเสร็จเนี่ยมันจะกี่โมงนะครับ ย้ายที่อยู่ข้างบนสักหน่อยนะครับเดี๋ยว
เออ เออ
เดี๋ยวผึ้งหลวงเนี่ยมันจะ ร่วงลงมานะครับเหมือนต่อยระบมเลยนะครับ ขยับไปก่อน เพื่อความปลอดภัยสำหรับตัวเองนะครับ ป่าแถวนี้ก็ชื้นเหมือนกันนะครับกลัวชันยาวเหมือนกันนะครับ
有切要有切。
เหมือนจะจุด เพลิงควันแล้วนะครับ ก็ พรานส่งซีดมาว่า หย่อนน้ำผึ้งมาแล้วนะครับ ก็ไปเอาแล้วนะ นี่ครับ ไปเอาน้ำผึ้งนะครับ ได้แล้วนะครับนี่ถึงพื้นแล้ว ผมก็อยู่ไกลๆซูมดูนะครับ ไม่ค่อยกล้าเข้าไปใกล้นะครับ นี่ครับ ได้แล้วนะครับน้ำผึ้ง เดือนห้านะครับ เยอะมากนะครับ
Hai đi hẳn lên đi sáng thì đi khả nãy.
เหลืองเลยนะครับนี่ เหลืองทองนะครับ สวยมาก โอ้โห กลิ่นยังหวานนะครับ
อันนี้ต้องรอ
ดูว่ามันจะหวานแค่ไหนนะครับ นี่นะครับ เพิ่งเดือนห้านะครับนี่ หวานมาก กินเยอะไม่ได้นะครับ กินเยอะเนี่ย ร้อนในนะครับ อร่อยมากนะครับหวานมาก นี่นะครับทุกคน สีสวยมากนะครับนี่ ผมจะให้ทุกคนดูผึ้งหลวงนะครับนี่ ตัวอย่างใหญ่นะครับ โดนเข้าไปนี่โอ้โห มีระบมนะครับ ตัวอย่างใหญ่ น้ำผึ้งก็สีทองอร่ามนะครับ แท้นะครับไม่มีเทียมนะ สดๆเลย นี่ครับก็เสร็จแล้วนะครับ ขึ้นแล้วก็ลงเสร็จแล้ว ส่วนในพวกตอกที่ทำขั้นบันไดนี่ก็ช่างมันเลยนะครับทิ้งไว้นี่โอเคกลับกันได้ดีกว่านะครับอยู่คนเดียวเนี่ยเดี๋ยวกลัว ผึ้งเนี่ยมันจะบินมาต่อยเอานะครับ นี่นะครับ ก็ เป็นแถวอย่างนี้เลย เดี๋ยวไปถึงที่รถแล้วก็ดูกันอีกทีว่ามันจะเยอะแค่ไหนนะครับ ทุกคนก็ มาถึงบ้านแล้วนะครับนี่น้ำผึ้งของเราก็ ยังอยู่ดีเหมือนเดิมนะครับนี่ ก็ หลังจากนี้ก็แบ่งกันนะครับ บีบน้ำผึ้งออกแล้วก็ชั่งกิโลนะครับ โอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับโอเคไปดูกันว่าคลิปต่อไปเนี่ยผมจะทำอะไรโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีไว้แต่เพียงเท่านี้แหละนะครับ ไป